ย่างมาเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ย่างไปก็ย่างมาเนาะค่ะเนาะ คนบ่แม่นน้อยๆ รอบนะคะ ก๋วยเตี๋ยวเพิ่นแซ่บจ้ะ รสชาติดีมากเลย หอมกลมเนาะ ถ้าไผมีโอกาสดีๆ ก็มีก๋วยเตี๋ยวรสชาติดีๆ ก็มีโอกาสก็ไปทำทานเด้อค่ะ นี่ค่ะ เพิ่นนี่เฮ็ดทำทานมานี่เป็นผู้ที่ฉันเพลเนาะค่ะเนาะ แต่เพิ่นก็ปล่อยโรงทานเนาะค่ะเนาะ ให้พี่น้องได้กินอิ่มหนำสำราญกันนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ โอ้ย ผู้ย่างมาเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ย่างไปก็ย่างมาเนาะค่ะเนาะ คนบ่แม่นน้อยๆ ชักชวนเนาะค่ะเนาะ ชวนรสชาติให้เขาเจ้าอยาก ให้เขาเจ้าหิวเนาะค่ะเนาะ ย่างมาเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ย่างไปก็ย่างมาเนาะค่ะเนาะ คนบ่แม่นน้อยๆ ก๋วยเตี๋ยวน้ำข้นนะคะ ตอนนี้กำลังใส่น้ำข้นกันนะคะ ผู้รอก็รอเนาะค่ะเนาะ ยายลาวก็แนมเนาะล่ะค่ะ นี่ก็นั่งรอ ทุกคนต้องอยากเบิ่งเพิ่นยืนกันเนาะค่ะเนาะ โอ้ย เนาะค่ะเนาะ อ่อนซ้อนเด้ อ่อนซ้อนบุญนำเพิ่นเนาะค่ะเนาะ มาโมทนาบุญนำเพิ่นเด้อจ้า พ่อแม่พี่น้องเอ้ย นี่ค่ะ โอกาสของเฮาเป็นโอกาส เพราะว่ามันยาวโพดเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็หอมเนาะค่ะ รสชาติเพิ่นหอมสุยเนาะค่ะเนาะ แม่นั่นก็ได้โอกาสแล้วบัดนี้พี่น้อง ชักชวนเนาะค่ะเนาะ ชวนรสชาติให้เขาเจ้าอยาก ให้เขาเจ้าหิวเนาะค่ะเนาะ ได้โอกาสมาถ่ายคลิปเนาะค่ะนี่ นี่ผู้เพิ่นจับเส้นก็จับเด้อค่ะ เพิ่นได้จับก็บ่ทัน พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก๋วยเตี๋ยวเพิ่นมัน นี่ค่ะ เพิ่นก็รอกันยาวเหยียดเลยจ้ะพี่น้องเอ้ย เบิ่งแหน่พุ้นน่ะ แม่นั่นว่าสิเข้าไปรอนำเพิ่น แต่ว่าไปบ่ได้เนาะค่ะเนาะ รอบนะคะ ก๋วยเตี๋ยวเพิ่นแซ่บจ้ะ รสชาติดีมากเลย หอมกลม เพราะว่ามันยาวโพดเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็หอมเนาะค่ะ รสชาติเพิ่นหอมสุยเนาะค่ะเนาะ แม่นั่นก็ได้โอกาสแล้วบัดนี้พี่น้อง ที่ฉันเพลเนาะค่ะเนาะ แต่เพิ่นก็ปล่อยโรงทานเนาะค่ะเนาะ ให้พี่น้องได้กินอิ่มหนำสำราญกันนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ โอ้ย ผู้ประกอบอาหารให้ชาวบ้านเฮาเนาะค่ะเนาะ ที่เพิ่นมาทำบุญเนาะค่ะ เพลสัญจร มานั่งรอพระเนาะค่ะเนาะ รอพระที่เพิ่นซอยเด้อค่ะ ทุกคนต้องมานั่งรอกันเนาะค่ะเนาะ ก็คือการรอคอยการกินเนาะค่ะเนาะ รสชาติของเพิ่นหอมเนาะค่ะ ชักชวนให้เฮาอยากกินเนาะค่ะ กันนะคะ รอกินนะคะ นั่นแหละ ก็แม่ค้าก็หมดไปแล้วล่ะค่ะ หม้อหนึ่งเนาะค่ะเนาะ นี่หม้อที่สองนะคะ นี่ คือเติมน้ำข้นลงไปอีก ชักชวนเนาะค่ะเนาะ ชวนรสชาติให้เขาเจ้าอยาก ให้เขาเจ้าหิวเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ เพิ่นก็รอกันยาวเหยียดเลยจ้ะพี่น้องเอ้ย เบิ่งแหน่พุ้นน่ะ แม่นั่นว่าสิเข้าไปรอนำเพิ่น แต่ว่าไปบ่ได้เนาะค่ะเนาะ ชักชวนเนาะค่ะเนาะ ชวนรสชาติให้เขาเจ้าอยาก ให้เขาเจ้าหิวเนาะค่ะเนาะ ชักชวนเนาะค่ะเนาะ ชวนรสชาติให้เขาเจ้าอยาก ให้เขาเจ้าหิวเนาะค่ะเนาะ กล่อมเนาะค่ะเนาะ ทำให้ชวนให้คนที่มานั่งทำบุญนี่ค่ะ ไหว้พระรออยู่ก็ อุ้ย รู้สึกว่าอยากขึ้นไปกินนะคะ ย่างมาเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ย่างไปก็ย่างมาเนาะค่ะเนาะ คนบ่แม่นน้อยๆ ได้โอกาสมาถ่ายคลิปเนาะค่ะนี่ นี่ผู้เพิ่นจับเส้นก็จับเด้อค่ะ เพิ่นได้จับก็บ่ทัน พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก๋วยเตี๋ยวเพิ่นมันสิฉันเพลเนาะค่ะเนาะ แต่เพิ่นก็ปล่อยโรงทานเนาะค่ะเนาะ ให้พี่น้องได้กินอิ่มหนำสำราญกันนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ อุ้ย ผู้สิฉันเพลเนาะค่ะเนาะ แต่เพิ่นก็ปล่อยโรงทานเนาะค่ะเนาะ ให้พี่น้องได้กินอิ่มหนำสำราญกันนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ อุ้ย ผู้กล่อมเนาะค่ะเนาะ ทำให้ชวนให้คนที่มานั่งทำบุญนี่ค่ะ ไหว้พระรออยู่ก็ อุ้ย รู้สึกว่าอยากขึ้นไปกินนะคะ ประกอบอาหารให้ชาวบ้านเฮาเนาะค่ะเนาะ ที่เพิ่นมาทำบุญเนาะค่ะ เพลสัญจร มานั่งรอพระเนาะค่ะเนาะ รอพระที่เพิ่นกันนะคะ รอกินนะคะ นั่นแหละ ก็แม่ค้าก็หมดไปแล้วล่ะค่ะ หม้อหนึ่งเนาะค่ะเนาะ นี่หม้อที่สองนะคะ นี่ คือเติมน้ำข้นลงไปอีก ก๋วยเตี๋ยวน้ำข้นนะคะ ตอนนี้กำลังใส่น้ำข้นกันนะคะ เอาผู้รอก็รอเนาะค่ะเนาะ ยายลาวก็แนมเนาะล่ะค่ะ นี่ ก็นั่งรอ ได้โอกาสมาถ่ายคลิปเนาะค่ะนี่ นี่ผู้เพิ่นจับเส้นก็จับเด้อค่ะ เพิ่นได้จับก็บ่ทัน พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก๋วยเตี๋ยวเพิ่นมันกันนะคะ รอกินนะคะ นั่นแหละ ก็แม่ค้าก็หมดไปแล้วล่ะค่ะ หม้อหนึ่งเนาะค่ะเนาะ นี่หม้อที่สองนะคะ นี่ คือเติมน้ำข้นลงไปอีก ทุกคนต้องอยากเบิ่งเพิ่นยืนกันเนาะค่ะเนาะ อุ้ย เนาะค่ะเนาะ อ่อนซ้อนเด้ อ่อนซ้อนบุญนำเพิ่นเนาะค่ะเนาะ มาโมทนาบุญนำเพิ่นเด้อจ้า เพิ่นกล่อมเนาะค่ะเนาะ ทำให้ชวนให้คนที่มานั่งทำบุญนี่ค่ะ ไหว้พระรออยู่ก็ อุ้ย รู้สึกว่าอยากขึ้นไปกินนะคะ ประกอบอาหารให้ชาวบ้านเฮาเนาะค่ะเนาะ ที่เพิ่นมาทำบุญเนาะค่ะ เพลสัญจร มานั่งรอพระเนาะค่ะเนาะ รอพระที่เพิ่นเนาะ ถ้าไผมีโอกาสดีๆ ก็มีก๋วยเตี๋ยวรสชาติดีๆ ก็มีโอกาสก็ไปทำทานเด้อค่ะ นี่ค่ะ เพิ่นนี่เฮ็ดทำทานมานี่เป็นผู้ที่ฉันเพลเนาะค่ะเนาะ แต่เพิ่นก็ปล่อยโรงทานเนาะค่ะเนาะ ให้พี่น้องได้กินอิ่มหนำสำราญกันนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ อุ้ย ผู้เนาะ ถ้าไผมีโอกาสดีๆ ก็มีก๋วยเตี๋ยวรสชาติดีๆ ก็มีโอกาสก็ไปทำทานเด้อค่ะ นี่ค่ะ เพิ่นนี่เฮ็ดทำทานมานี่เป็นผู้ที่ เพราะว่ามันยาวโพดเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็หอมเนาะค่ะ รสชาติเพิ่นหอมสุยเนาะค่ะเนาะ แม่นั่นก็ได้โอกาสแล้วบัดนี้พี่น้อง ได้โอกาสมาถ่ายคลิปเนาะค่ะนี่ นี่ผู้เพิ่นจับเส้นก็จับเด้อค่ะ เพิ่นได้จับก็บ่ทัน พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก๋วยเตี๋ยวเพิ่นมัน สิฉันเพลเนาะค่ะเนาะ แต่เพิ่นก็ปล่อยโรงทานเนาะค่ะเนาะ ให้พี่น้องได้กินอิ่มหนำสำราญกันนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ โอ้ย ผู้ใหญ่ได้โอกาสมาถ่ายคลิปเนาะค่ะนี่ นี่ผู้เพิ่นจับเส้นก็จับเด้อค่ะ เพิ่นได้จับก็บ่ทันพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก๋วยเตี๋ยวเพิ่นมันรอบนะคะ ก๋วยเตี๋ยวเพิ่นแซ่บจ้ะ รสชาติดีมากเลย หอมกลม เพราะว่ามันยาวโพดเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็หอมเนาะค่ะ รสชาติเพิ่นหอมสุยเนาะค่ะเนาะ แม่นั่นก็ได้โอกาสแล้วบัดนี้พี่น้อง เพราะว่ามันยาวโพดเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็หอมเนาะค่ะ รสชาติเพิ่นหอมสุยเนาะค่ะเนาะ แม่นั่นก็ได้โอกาสแล้วบัดนี้พี่น้อง ไปเด้อค่ะ ทุกคนต้องมานั่งรอกันเนาะค่ะเนาะ ก็คือการรอคอยการกินเนาะค่ะเนาะ รสชาติของเพิ่นหอมเนาะค่ะ ชักชวนให้เฮาอยากกินเนาะค่ะ รอบนะคะ ก๋วยเตี๋ยวเพิ่นแซ่บจ้ะ รสชาติดีมากเลย หอมกลม สิฉันเพลเนาะค่ะเนาะ แต่เพิ่นก็ปล่อยโรงทานเนาะค่ะเนาะ ให้พี่น้องได้กินอิ่มหนำสำราญกันนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ โอ้ย ผู้ใหญ่ก๋วยเตี๋ยวน้ำข้นนะคะ ตอนนี้กำลังใส่น้ำข้นกันนะคะ ผู้รอก็รอเนาะค่ะเนาะ ยายลาวก็แนมเนาะล่ะค่ะ นี่ ก็นั่งรอกลมเนาะค่ะเนาะ ทำให้ชวนให้คนที่มานั่งทำบุญนี่ค่ะ ไหว้พระรออยู่ก็ โอ้ย รู้สึกว่าอยากขึ้นไปกินนะคะ เพิ่นมาทำโรงทานจ้ะ เพิ่นใจบุญมากเลยค่ะ นี่ค่ะ ผู้เพิ่นที่เป็นผู้ที่ใจบุญมากนะคะ เพิ่นมาเฮ็ด เพิ่นมาทำโรงทานจ้ะ เพิ่นใจบุญมากเลยค่ะ นี่ค่ะ ผู้เพิ่นที่เป็นผู้ที่ใจบุญมากนะคะ เพิ่นมาเฮ็ด เพิ่นมาทำโรงทานจ้ะ เพิ่นใจบุญมากเลยค่ะ นี่ค่ะ ผู้เพิ่นที่เป็นผู้ที่ใจบุญมากนะคะ เพิ่นมาเฮ็ดรอบนะคะ ก๋วยเตี๋ยวเพิ่นแซ่บจ้ะ รสชาติดีมากเลย หอมกลมรอบนะคะ ก๋วยเตี๋ยวเพิ่นแซ่บจ้ะ รสชาติดีมากเลย หอมกลม ได้โอกาสมาถ่ายคลิปเนาะค่ะนี่ นี่ผู้เพิ่นจับเส้นก็จับเด้อค่ะ เพิ่นได้จับก็บ่ทันพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก๋วยเตี๋ยวเพิ่นมัน ได้โอกาสมาถ่ายคลิปเนาะค่ะนี่ นี่ผู้เพิ่นจับเส้นก็จับเด้อค่ะ เพิ่นได้จับก็บ่ทันพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก๋วยเตี๋ยวเพิ่นมัน นี่ค่ะ เพิ่นก็รอกันยาวเหยียดเลยจ้ะพี่น้องเอ้ย เบิ่งแหน่พู้นน่ะ แม่นั่นว่าสิเข้าไปรอนำเพิ่น แต่ว่าไปบ่ได้เนาะค่ะเนาะ ไปเด้อค่ะ ทุกคนต้องมานั่งรอกันเนาะค่ะเนาะ ก็คือการรอคอยการกินเนาะค่ะเนาะ รสชาติของเพิ่นหอมเนาะค่ะ ชักชวนให้เฮาอยากกินเนาะค่ะ รอบนะคะ ก๋วยเตี๋ยวเพิ่นแซ่บจ้ะ รสชาติดีมากเลย หอมกลม ใจบุญมากที่สุดเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ เพิ่นก็มีความสามารถที่เสียสละทรัพย์สินเงินทองเพิ่นนี่ไปซื้อของมา เพิ่นมาทำโรงทานจ้ะ เพิ่นใจบุญมากเลยค่ะ นี่ค่ะ ผู้เพิ่นที่เป็นผู้ที่ใจบุญมากนะคะ เพิ่นมาเฮ็ดเด้อค่ะ ทุกคนต้องมานั่งรอกันเนาะค่ะเนาะ ก็คือการรอคอยการกินเนาะค่ะเนาะ รสชาติของเพิ่นหอมเนาะค่ะ ชักชวนให้เฮาอยากกินเนาะค่ะ ชักชวนเนาะค่ะเนาะ ชวนรสชาติให้เขาเจ้าอยาก ให้เขาเจ้าหิวเนาะค่ะเนาะ ทุกคนต้องอยากเบิ่งเพิ่นยืนกันเนาะค่ะเนาะ โอ้ยเนาะค่ะเนาะ อ่อนซ้อนเด้ อ่อนซ้อนบุญนำเพิ่นเนาะค่ะเนาะ มาโมทนาบุญนำเพิ่นเด้อจ้ะ ประกอบอาหารให้ชาวบ้านเฮาเนาะค่ะเนาะ ที่เพิ่นมาทำบุญเนาะค่ะ เพลสัญจร มานั่ง